สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการรักเมืองไทยค่ะ สัปดาห์นี้กับเดือนหนาวนะคะ วันตอนนี้ก็ช่วงของอากาศหนาวที่เข้ามาแล้วนะคะ กิจกรรมดีๆในปลายปีที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่เราเห็นความมุ่งมั่นตั้งใจของกลุ่มเยาวชน SEED Thailand ค่ะ ที่ได้ขับเคลื่อนโครงการดีๆ เป็นต้นกล้าที่เราอยากจะฝากความหวังไว้กับน้องๆกลุ่มนี้ว่าเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่จะช่วยกันในการขับเคลื่อนสังคมและก็ประเทศไทยในอนาคตนะคะ และวันนี้นะคะโครงการที่จะเกิดขึ้นที่ชื่อว่า Digital Youth Network Thailand นะคะ หรือว่าเป็นโครงการที่ทำโดย SEED Thailand เนี่ยนะคะ วันนี้เรามีน้องๆเยาวชนสองท่านนะคะ ที่เข้ามาร่วมพูดคุยกันในรายการค่ะ ก็เป็นท่านแรกนะคะ น้องน้ำปาริสาสัตทินศรีนะคะ เป็นประธานเครือข่ายเยาวชน SEED Thailand แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะ น้องใบเตย นิรินทร์พัฒน์สิงคปะนะคะ ซึ่งน้องเป็นโฆษก SEED Thailand ก็ต้อนรับน้องๆสองคนเข้าสู่รายการนะคะ สวัสดีต้อนรับกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ด้วยความสดใสนะคะ ของสัปดาห์ของเดือนธันวาคมที่เราคิดว่าวันนี้โครงการดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นและกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ให้กับสังคมไทยด้วยนะคะ เห็นเยาวชนคนรุ่นใหม่อย่างนี้แล้วมีความรู้สึกถ้าเป็นภาษาโบราณเขาเรียกว่านอนตายตาหลับ
ค่ะ
คือฝากความหวังไว้ค่ะ เพราะว่าวันนี้เยาวชนก็จะเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่จะมาดูแลบ้านเมืองของเราต่อไป แต่การที่เราได้ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของ SEED Thailand ที่กำลังสร้างน้องๆที่เป็นต้นกล้าให้เข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลประเทศชาติ อันนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากค่ะ ก็อยากให้น้องน้ำนะคะ ในฐานะที่เป็นประธานเครือข่ายเยาวชน SEED Thailand วันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นผู้หญิงเก่งและแกร่งนะคะ ในการที่เราจะต้องดูแลเครือข่ายของเรา คำว่าเครือข่ายนี่ไม่ใช่แค่คนหลักร้อย แต่วันนี้ขยายเป็นหลาย จะเรียกว่าเป็นหลักหมื่นแล้วก็ได้ใช่ไหมคะ ก็อยากให้น้องน้ำอาจจะเกริ่นนิดนึงหลายๆท่านอาจจะคิดว่า SEED Thailand คืออะไรนะ เคยได้ยินเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่า SEED ทำอะไรค่ะ
ค่ะ ก็เครือข่ายเยาวชน SEED Thailand ค่ะ เราเป็นเครือข่ายเยาวชนที่เรามีความมุ่งหวังว่าเราอยากจะสร้างเยาวชนที่เป็นเยาวชนรักบ้านเกิดค่ะ
อือฮึ
อยากให้เขาเนี่ยพัฒนาตัวเองกลายเป็นผู้นำ และให้เขาเนี่ยนำความรู้ความสามารถเขาเนี่ยค่ะ นำกลับไปพัฒนาท้องถิ่นเขาอาจจะเริ่มต้นจากบ้านเกิดเริ่มต้นจากจังหวัดเริ่มต้นจากชุมชนแล้วก็
อือฮึ คือไม่ต้องเข้ามาที่เมืองหลวงนะคะแต่ว่าดูแลบ้านที่เขาอยู่
ใช่เลยค่ะ ใช่ค่ะ
จะเป็นคนจังหวัดไหนก็ได้
ใช่เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นอยู่จังหวัดไหนภูมิภาคไหนอยากให้เขาเริ่มต้นที่อยากจะพัฒนาบ้านเกิดช่วยเหลือชุมชนเขาช่วยเหลือประชาชนพี่น้องที่อยู่ในท้องถิ่นของเขาค่ะแล้วก็ให้เขาเนี่ยทำสร้างสรรค์เรื่องราวดีๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการทำกิจกรรมจิตอาสาการช่วยประชาสัมพันธ์บ้านเกิดรวมถึงอนาคตเขาอาจจะช่วยพัฒนาสินค้าชุมชนหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวเขาด้วยก็ได้ค่ะ
ใช่ไหมคะ ค่ะ อืม อือฮึ ค่ะ หรือว่าการพัฒนาในสังคม
ค่ะ
นะคะ สังคมที่เขาอยู่ให้เป็นสังคมที่น่าอยู่
ค่ะ
นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็ต้องยอมรับในเรื่องของการดูแลโลกใบนี้ด้วย โลกเราร้อนขึ้นทุกวัน
ค่ะ
สิ่งแวดล้อมหรืออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติก็เป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ
ซึ่งก็ต้องฝากไว้ เพราะคนเมืองนี่โอกาสที่จะดูแลก็มีแต่ตึกรามบ้านช่องนะคะ ที่เราต้องทำยังไงให้ลดโลกร้อนให้ได้มากในการลดก๊าซเรือนกระจก แต่ว่าโปรเจกต์ที่น้องน้ำกำลังพูดถึงนี่คือการที่ดูแลบ้านของเขา คำว่าบ้านเขานี่ก็คือจังหวัดเขา
ค่ะ
ตำบลเขา อำเภอเขาที่เขาอยู่ ทำอย่างไรให้อยู่แล้วมีความสุขได้มีการพัฒนา แต่พัฒนาไม่ได้ไปพัฒนาแค่ชุมชนอย่างเดียว เริ่มต้นที่ตัวเองก่อน ใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะถูกต้องค่ะ
การพัฒนาตัวเองอย่างที่เราเห็นเนี่ย จากเริ่มต้นของ SEED นี่มากี่ปีแล้วคะ
จริงๆแล้วตอนนี้ SEED เพิ่งเริ่มต้นมาแค่สองปีเองค่ะแต่ว่าตอนนี้เรามีเครือข่ายอย่างที่ทางพี่ก้อยบอกเลยค่ะว่าเกือบจะเข้าหลักหมื่นแล้วค่ะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
มีทั้งน้องๆที่อยู่ในระดับอุดมศึกษา
อืม
แล้วก็มีระดับมัธยมศึกษาแล้วก็ตอนนี้เราก็เริ่มที่จะขยายเข้าไปในส่วนของประถมศึกษาด้วยค่ะ
ค่ะ ก็เรียกว่าไม่ได้เอาแค่เยาวชนแล้ว
ใช่เลยค่ะ
ก็คือทุกคนที่ เอ่อ ใช้เรียกว่าเกิดมาบนผืนแผ่นดินไทยอะ มีสิทธิ์ที่จะเป็น SEED
ได้หมดเลยทุกคนเลยค่ะ
ได้ทุกคนเลยเพราะว่าน้องๆก็จะเติบโตขึ้นมา ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ
ใช่ค่ะ
หนึ่งปีของการเติบเจริญเติบโตจนถึง สอง ปี สาม ปีต่อเนื่องไปเรื่อยๆ อย่างอย่างวันนี้ที่เห็นน้องใบเตยเองก็มีหน้าที่ทำเป็นโฆษก
ค่ะ
SEED Thailand ด้วย
ค่ะ
ใช่ไหม ภารกิจนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สนุกค่ะ แล้วก็เป็นภารกิจที่ต้อง active อย่างตลอดเวลาค่ะ แล้วก็อยากที่จะส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนทีมของ SEED ไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ เห็นที่ผ่านมาเรามี เอ่อ โอกาสได้เข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของ เอเปก ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อือฮึ
ค่ะก็ในส่วนของช่วง เอเปก ที่ผ่านมาค่ะได้รับโอกาสค่ะร่วมกับสำนักข่าวค่ะในเรื่องของการที่จะเป็นนักข่าวเยาวชนค่ะในเรื่องของการทำข่าวประชาสัมพันธ์ในช่วงของ
ค่ะ อือฮึ
เอเปก ค่ะเพื่อที่เราเนี่ยจะเผยแพร่ซอฟต์พาวเวอร์อีกทางหนึ่งทางทางแพลตฟอร์มออนไลน์ด้วยค่ะเพราะว่าช่วง
อืม
เอเปก เนี่ยหลายๆคนอาจจะติดตามข่าวสารทางช่องทางออนไลน์ค่ะโดยเฉพาะกลุ่มเยาวชนค่ะซึ่งทางเราเองก็เลยได้เป็นตัวแทนเข้าไปร่วมในงาน
อือฮึ ค่ะ
เอเปกค่ะ
อืม ก็เป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่น้องๆสามารถที่จะติดตามได้
ใช่
แล้วก็ได้เห็นการเคลื่อนไหวนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ต่างๆของพี่ๆที่เข้าไปอยู่ในงานนั้นด้วย
ใช่เลยค่ะ
ใช่ไหมคะ อันนึงที่เราเห็น เอ่อ แล้วมีความรู้สึกประทับใจกับความภาคภูมิใจที่ว่ากิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในการพัฒนา คือการพัฒนาคนก็คือการสร้างคนสร้างชาตินั่นเองอะนะคะกิจกรรมต่างๆนี่จะผ่านในเรื่องของโลกดิจิทัล
ค่ะ ค่ะ
และล่าสุดก็จะมีเรื่องของ Digital Youth Network Thailand ที่จะเกิดขึ้น
ค่ะ
อยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ เพราะว่าโปรเจกต์นี้เพิ่งปิดรับสมัครไปเมื่อไม่กี่วันนี้เองใช่ไหมคะ
ค่ะก็จริงๆแล้วอย่างที่เรียนไปเลยค่ะว่า SEED Thailand เราต้องการสร้างผู้นำในระดับเยาวชนค่ะแล้วก็ให้เขาเนี่ยนำความรู้ความสามารถไปพัฒนาท้องถิ่นเขาซึ่งเรามองเห็นโอกาสในเรื่องของดิจิตอลค่ะซึ่งเป็นเครื่องมือที่เยาวชนทุกวันนี้ใช้กันเป็นประจำเลยแล้วก็ส่วนใหญ่น้องๆจะใช้ในเรื่องของชีวิตประจำวันทั่วไปแต่เราอยากให้เขามองว่าเอาดิจิตอลตรงนี้ที่เขามีความรู้ความสามารถเนี่ยนำกลับไปพัฒนาบ้านเกิดได้ไหมนำไปใช้เรื่องไหนได้บ้างหรือว่าเป็นกระบอกเสียงอะไรให้กับสังคมได้บ้างในเรื่องของดิจิตอลค่ะซึ่งเป็นการที่มาของการเกิดขึ้นของโครงการ
ค่ะ อือฮึ อืม อือฮึ อือฮึ อือฮึ
Digital Youth Network Thailand ค่ะ
ซึ่งอันนี้เราก็จะมีการคัดเลือกเพื่อให้กับน้องๆที่มีเรียกว่ามีศักยภาพในกลุ่มแรกก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อย่างในภาพที่เห็นเราก็จะได้มีโอกาสได้ในวันที่ เอ่อยี่สิบสองยี่สิบสี่ใช่ไหมคะ
ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่นี้ค่ะ
ช่วงนี้ก็อยู่ในการคัดเลือก
ใช่เลยค่ะ
ใบสมัครแล้วว่าของใครที่จะ
ได้รับการคัดเลือกไปค่ะ
อ่านะคะ ก็จะเป็น ห้าสิบ คนแรก
ค่ะห้าสิบคนแรก
อันนี้ก็เรียกว่าเป็นรุ่นแรกเลยใช่ไหมคะ
เป็นรุ่นแรกแล้วก็ถือว่าเป็นเทรนเนอร์เลยค่ะเขาจะกลายเป็นโค้ชให้กับน้องๆที่เดี๋ยวปีหน้าค่ะจะขยายผลไปถึง
ค่ะ
สองพัน คนค่ะให้เขาเนี่ยห้าสิบ
อืม
คนเนี่ยเป็นโค้ชแล้วก็ไปลงในแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดให้เขารวมทีมกัน
อือฮึ อืมฉะนั้นเราก็ต้องมีความหลากหลายใน ห้าสิบ คนอาจจะมาจากหลากหลายจังหวัดด้วยใช่ไหมคะอือฮึ
ใช่ค่ะก็ หลากหลายทั้งจังหวัดแล้วก็หลากหลายจากสังกัดด้วยค่ะซึ่งเรามองเห็นถึงเยาวชน
ค่ะ
SEED Thailand ด้วยแล้วก็เยาวชนในส่วนอื่นที่เป็นเครือข่ายค่ะที่เขามีความรู้ความสามารถทางด้านดิจิตอลจะได้นำความรู้ทั้งสองส่วนเนี่ยมาบูรณาการกันค่ะ
อือฮึ ซึ่งจากภารกิจอันเนี้ยเราก็จะได้โฆษกหรือว่าเป็นเรียกว่า Brand Ambassador ในการที่จะต่อยอดเหมือนอย่างกับใบเตย ใบเตยก็เป็นโฆษก SEED อยู่ตอนนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็จะฝึกให้น้องๆได้ใช้เรียกว่าเทคโนโลยีที่อยู่ติดตัววันนี้มือถือนี่ไม่ใช่แค่โทรศัพท์
ค่ะ
มือถือไม่ใช่แค่เป็นแค่ถ่ายรูป แต่มือถือกำลังทำทุกอย่างบนโลกมือถือเนี่ยในอินเทอร์เน็ตในโลกโซเชียลเขาสามารถที่จะเป็นสถานีโทรทัศน์ของตัวเองได้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
สามารถจะสร้างแพลตฟอร์มของตัวเองเพื่อที่จะให้คนติดตามในโลกเขาได้
ถูกต้องเลยค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้แพลตฟอร์มของ SEED ก็เกิดขึ้นแล้วด้วย
ค่ะ
ค่ะ แต่นี้
ยัง
ค่ะ
ค่ะก็จริงๆแล้วเราพยายามมุ่งไปที่แพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะเพราะว่าเป็นแพลตฟอร์มที่เยาวชนส่วนใหญ่ใช้เป็นแทบ
อือฮึ เข้าถึงได้มากที่สุดค่ะ
เข้าถึงเลยค่ะแล้วก็มองเห็นโอกาสว่าถ้าเขาเนี่ยใช้แต่เรื่องของในเรื่องของชีวิตประจำวันทั่วไปเนี่ยเขาอาจจะยังได้ประโยชน์ไม่สูงสุดหรือว่าเขาสามารถไปทำอย่างอื่นได้ซึ่งทุกวันนี้น้องๆสามารถสร้างรายได้ด้วยซ้ำบนโลกออนไลน์ค่ะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยเราอยากสร้างให้เขาเป็นกระบอกเสียงให้กับสังคมค่ะว่า
ค่ะ อือฮึ อืม
ทุกวันนี้เนี่ยมันมีทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีเพราะฉะนั้นแล้วเขาจะเป็นกระบอกเสียงให้กับเพื่อนๆได้ไหมให้กับน้องๆในชุมชนได้ไหมในการที่จะ
อือฮึ ค่ะ
ให้ความรู้เกี่ยวกับรู้เท่าทันสื่อ สื่อที่ไม่ปลอดภัย
อืม
สื่อไหนที่ไม่สร้างสรรค์
บางที Fake News มาแล้วเด็กอาจจะไม่รู้ก็เสพเข้าไปแบบเชื่อแบบ
ใช่เลยค่ะ
เชื่ออย่างฝังใจ
ใช่ค่ะ
นะคะโดยไม่ได้มีการกรองก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นตัว
ค่ะ
เขาเรียกกระตุกให้นิดหนึ่งให้ตุก
ใช่ค่ะ
กระตุกต่อมคิดนิดหนึ่ง ใช่ไหม ให้เด็ก
ค่ะ
ๆ ได้มาช่วยกันคิดก่อนที่จะแชร์ หรือก่อนที่จะเชื่อ
ใช่เลยค่ะเหมือนกับว่าการสร้างภูมิคุ้มกันให้เด็กๆแล้วกันค่ะ
นะคะ อืม ซึ่ง ซึ่งตัวแพลตฟอร์มตัวเนี้ยนะคะ เอ่อ วันนี้เองเนี่ยที่ทราบถึงผลงานน้อง ๆ ก็กำลังเตรียมอยากจะมีสถานีข่าวของตัวเองด้วย ใช่ไหมคะ?
ค่ะ ใช่เลยค่ะ ก็ตอนนี้อย่างที่บอกไปค่ะว่าก่อนหน้านี้ได้มีโอกาสเข้าไปร่วมกับงาน เอเปก ค่ะ แล้วก็ในการเป็นนักข่าวเยาวชน
อะฮะ
เราก็มองเห็นโอกาสว่าเราจะสร้างนักข่าวเยาวชน
อืม
แต่เป็นในนักข่าวแบบ local reporter ค่ะเป็นนักข่าวประจำถิ่นแล้ว
อืม
คือให้เขา
อะฮะอย่างวันนี้ วันนี้จังหวัดเขามีอะไรอย่างสมมุติตอนนี้เริ่มหนาวแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อยากจะเชิญชวนมาเที่ยวงาน
ใช่ค่ะ
เอ่อ อย่างที่เชียงรายตอนนี้ก็จะเริ่มมีงานดอกไม้นะคะ ประจำปีเลยค่ะ ที่เขาจะจัดเป็นงานดอกไม้ ก็จะมีความสวยงาม อย่างเงี้ย เด็ก ๆ ก็อาจจะแบบเชิญชวนให้ทุกคนมาท่องเที่ยวบ้านเขาได้
ใช่ค่ะ แล้วก็สื่อน้องๆเยาวชนเขาก็จะเสพหรือว่าดูกันในรูปแบบของเยาวชนค่ะ
อือฮึ อือฮึ
เขาก็จะมีรูปแบบที่เขาสนใจ
อืม
เทคนิคการนำเสนอคลิปวิดีโอรูปภาพต่างๆ
อือฮึ
ซึ่งเรามองเห็นว่าโอกาสเนี่ยให้สร้างให้น้องๆเนี่ยเขาเป็นนักข่าวท้องถิ่นเลยดีกว่าแล้วก็ให้เขาเนี่ยเผยแพร่เรื่องราวนำเสนอเรื่องราวของท้องถิ่นเขา
อืม อือฮึ
รวมถึงโอกาสที่เขาจะประชาสัมพันธ์บ้านเกิดเขาได้ เช่นหน้าหนาวจังหวัดนี้แล้วจังหวัดนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรมีอาหารอะไร
อืม อือฮึ อืม อือฮึ
อยากจะเชิญชวนให้คนเข้าไปท่องเที่ยว หรือว่าให้คนเข้าไปเรียนรู้เรื่องวัฒนธรรมด้วยค่ะ
อือฮึ แล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของกิจกรรมที่ได้ฝึกมา อยากให้ทั้งสองท่านได้ลองคุยเล่าถึงประสบการณ์นิดหนึ่ง
ค่ะ
เพราะว่าเห็นบอกว่า เอ่อ เรามีกิจกรรมเรื่องของ Digital Insight เกิดขึ้น แล้วก็ไปฝึกอบรมให้น้อง ๆ ในแต่ละภูมิภาคใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันที่ผ่านมา สอง ปีนี้เราฝึกไปกี่รอบแล้วจัดอบรมไปเนี่ยค่ะ
ก็จริงๆ Digital Insight นี่เยอะมากค่ะ
เยอะมาก
เกือบจะเป็น
ค่ะ
ยี่สิบ รุ่นแล้วค่ะก็จะมีจากที่น้องทางน้องใบเตยด้วยไปอบรมให้กับทางภาคเหนือด้วยค่ะเกือบยี่สิบ
อือฮึ อืม
เกือบ สิบ รุ่นค่ะ แล้วก็
ค่ะ
มีเราพยายามขยายเครือข่ายไปที่ทาง สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยค่ะ
อือฮึ
แล้วก็มีโอกาสได้จัดร่วมกับทางสพท.ในส่วนของภาคกลางค่ะก็จะมีสามถึงสี่
ค่ะ อืม
ครั้ง ก็รวมๆแล้วเกือบ ยี่สิบ ครั้งเลยค่ะ
อือฮึ แต่นี้คนก็อยากรู้ เอ๊ะ แล้วอบรมอะไร แล้วก็ถ้าเกิด ถ้าเขาอยากสนใจ อยาก ส ให้ลูกหลานเขาได้เข้ามาเป็น หนึ่ง ในโครงการนี้จะทำยังไง อย่างเงี้ยค่ะ อือฮึ
ค่ะ
ก็ในส่วนของกิจกรรม Digital Insight นะคะ กิจกรรมนี้เนี่ยก็ทางเตยเนี่ยก็มีโอกาสได้จัดกับภาคเหนือไปจำนวน สิบ ครั้งค่ะก็จะรับสมัครกลุ่มน้องๆ
ค่ะ
อ่า เยาวชนที่อยู่ในระดับมัธยมศึกษาค่ะ ตอนปลายค่ะ แล้วก็ตอนต้นด้วยค่ะ ก็
อือฮึ
น้องๆคนไหนที่มีความสนใจก็สามารถสมัครได้ทางเพจ Facebook ของเราค่ะ แล้ว แล้วก็เราเนี่ยก็จะส่งไปทางสพท.อีกทีนึงค่ะ ให้จัดน้องๆมาเข้าร่วมอบรมค่ะ แล้วก็ สำหรับน้องๆมัธยมที่เราได้จัดไปนะคะ ก็เราก็จะให้ความรู้ในเรื่องของ Fake News ค่ะ ในเรื่องของ อ่า Cyberbully ค่ะ รวมถึง Digital Footprint ค่ะ แล้วก็โอกาสหรือว่าภัยบนโลกออนไลน์ต่างๆค่ะ ซึ่งผลตอบรับที่เราได้รับจากน้องๆมานั้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นผลตอบรับที่ดีมากๆค่ะเนื่องจากว่า
อือฮึ
ในโรงเรียนหรือว่าทางที่ อ่าระบบการศึกษาค่ะ มันยังไม่ได้มีในส่วนของเรื่องนี้ค่ะ แต่ว่าเรื่องนี้เราก็ไปนำเสนอให้กับน้องๆ ให้ความรู้กับน้องๆ ซึ่งมันเป็นเรื่องใหม่ค่ะ แต่ว่าไม่ได้ไกลตัวกับน้อง
อืม
เพราะว่าน้องๆเนี่ยก็คลุกคลีหรือว่าเกิดมาพร้อมกับดิจิทัลอยู่แล้วค่ะแต่ว่าเราอะค่ะในฐานะที่เป็นเยาวชน
ค่ะ อือฮึ
เราก็เลยอยากที่จะให้ความรู้และก็เสริมทักษะเสริมภูมิคุ้มกันให้กับน้องๆค่ะ ได้มีความรู้ในส่วนของตรงนี้ แล้วก็ใช้ดิจิทัลได้อย่างถูกวิธีค่ะ
อืม อย่างตัวอย่างที่เราเห็นในวิดีโอในภาพนั้นก็เป็นการจัดกิจกรรมที่เกิดขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็จะเห็น เอ่อ ความร่วมมือ แต่อันนี้ก็คือหลากหลายโรงเรียนที่เราให้น้อง ๆ มา อันนี้จัดกันครั้งหนึ่งกี่วันนะคะ?
อันนี้จัด หนึ่ง วันค่ะ อันนี้จะเป็นทีแรกค่ะ
อ๋อค่ะ
เราก็จะจัดเป็นในรูปแบบออนไลน์ค่ะ แต่ว่ามีโอกาสได้ไปจัดแบบ
ค่ะ
on-site ที่จังหวัดเชียงใหม่
ออนไลน์ก็ช่วง SEED เอ่อติดปัญหาโควิด
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โควิด
อือฮึ ก็ต้องออนไลน์กัน แต่ตอนนี้พอ on-site นี่ก็จะได้ เอ่อ ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งนะคะ เพราะว่าได้เจอกัน
ค่ะ
ได้สัมผัสกัน ได้เห็น เอ่อ ได้รู้จักกันหลากหลายโรงเรียนก็เกิดเป็นเครือข่ายขึ้นมาเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
อันนี้ก็มีหลายโรงเรียนเลยค่ะ
ค่ะ
เป็นน้องๆจากสพฐ.ค่ะ อันนี้เป็น
อืมก็ฝึกให้เขาได้กล้าแสดงออกด้วยนะคะ
น้องๆประถมค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราพยายามให้เขาพอเขาเรียนรู้ในส่วนของเนื้อหาเขารู้หลักการรู้ทฤษฎีไปแล้วอะ
ใช่ค่ะ
อือฮึ
ค่ะอยากให้เขาลองปฏิบัติดูว่าให้ให้เขาลองทำออกมาได้ไหมเป็นสื่อไม่ว่าจะเป็นโปสเตอร์หรือว่าเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นก็จะเป็นคลิปวิดีโอค่ะก็คือให้น้องๆลองทำใช่ Storytelling บอกเล่าค่ะ
ค่ะ อื ม เป็นคลิปวิดีโอก็อาจจะเป็น Storytelling อะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อจะบอกอะไรค่ะ ๆ ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนในการที่จะ ครีเอต คอนเทนต์ตรงนั้นเข้ามานะคะ แต่ก็สามารถที่จะเป็นสื่อ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ พอดีไม่ได้เปิดเสียงด้วยนะคะ ถ้าเปิดเสียงเราก็จะเห็นน้องเขากำลังจะแนะนำอะไรสักอย่างหนึ่งในเรื่องของ
ใช่ค่ะ
ของตัวโครงการใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะบอกเล่าในเรื่องของหลักสูตรเราสอนอย่างที่น้องใบเตยบอกค่ะมีสามถึงสี่หัวข้อที่เราสอนน้องๆไปเราอยากให้เขาลองนำเสนอดูซิว่าเขาเข้าใจในส่วนของเนื้อหามากน้อยแค่ไหนก็เขาก็จะออกแบบรูปแบบคลิปอย่างนี้เลยค่ะตามสไตล์วัยรุ่นลงในแพลตฟอร์ม
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ อันนี้ก็เหมือนกับแบบความพร้อมเพรียงด้วยนะคะ อา
ใช่ค่ะเขาก็จะใช้ความครีเอทีฟของเขาใช้ความคิดสร้างสรรค์ของเขาค่ะมาสร้างคลิปวิดีโอแล้วก็จริงๆแล้วเราลงเพจ
นะคะ
SEED Thailand ไปค่ะก็เชื่อไหมคะว่าทุกคลิปเนี่ยมีเฉลี่ยคนยอดคนดูเนี่ยเกือบหลักพันเลยค่ะแล้วก็มียอดการแชร์กดไลค์กันที่เยอะมากเพราะว่าจะตรงกับกลุ่มเป้าหมายของน้องๆเขาเขาก็จะชอบดูสื่อที่ประเภทเดียวกันในวัยเดียวกันค่ะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ อันนี้เมื่อกี้ได้ดูเหมือนกัน ก็ สอง คนนี้ก็พยายามจะทำคลิปเพื่อ เอ่ บอกถึงเรื่องของการขายนี่เขาก็น่ารักนะคะ ขายน้ำพริกนะคะ
ใช่ค่ะเป็นน้องๆระดับประถมเองค่ะเพิ่งประถมปลายเองก็
อาๆขายเห็ดนางฟ้าของจังหวัด่เขานะคะ
ใช ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวรู้สึกจะมีอีก อีกอันหนึ่งก็มี เอ่อ ไปช็อปปิงอีกที่หนึ่งด้วยอะ
ใช่ค่ะ
เป็นการโพรโมตจังหวัดยโสธรหรือไงอะใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะเขาก็จะทำสื่อว่าให้เขาเห็นว่าจริงๆ อย่างที่บอกไปเลยค่ะว่าออนไลน์เนี่ยมันไม่ใช่แค่ใช้ชีวิตประจำวันเสพข่าวดูโซเชียลอย่างเดียว
ค่ะ อืมอือฮึ
เขาสามารถใช้เพื่อสร้างรายได้ได้ หรือว่าใช้เพื่อเป็นกระบอกเสียงให้กับชุมชนเขาได้ว่าเขามีของดีอะไรมีสินค้าอะไร
อืม ค่ะ อย่างที่บ้านหรือว่าที่ เอ่อ หมู่บ้านเขาอาจจะผลิตน้ำพริกอย่างเมื่อกี้นะคะก็สามารถที่จะโพรโมตได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าแบบว่า
ใช่ค่ะ
เรามั่นใจว่าน้ำพริกของคุณแม่ คุณป้า คุณยายนี่อร่อยสุด ๆแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องไปเสียค่าโฆษณาด้วยนะคะ
ใช่
อันนี้ก็เป็นการฝึกให้เด็กให้ทำงานหารายได้ แล้วก็ได้ช่วยสนับสนุนครอบครัวนะคะ ให้มีรายได้พิเศษด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้พอมากลับมาถึงโครงการ Youth นะคะ ที่จะเกิดขึ้นวันที่ยี่สิบสี่อ่ายี่สิบสอง
ค่ะ ยี่สิบสอง ถึงยี่สิบสี่นี้ค่ะ
ถึงยี่สิบสี่ ค่ะ ทีนี้กิจกรรมมีอะไรบ้างอะคะ อยากให้คนที่สนใจแบบ เออ ถ้าเกิดคราวนี้ไม่ ไม่มีโอกาสได้เข้ามาร่วม อา อาจจะแบบไปขอเข้าร่วม มีโอกาสได้ส่งเข้าประกวดในคราวหน้า อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ นี้ค่ะ ก็เป็นการอบรม
ค่ะ
สาม วัน สอง คืนค่ะ
อือฮึ
ก็น้องๆเนี่ยจะได้ใช้คำว่าฝึกเข้มข้นเลยค่ะจากวิทยากรมากความสามารถจากหลากหลายหน่วยงานเลยค่ะ
อืม ค่ะเมื่อกี้เห็นสไลด์ขึ้นมาที่มี เอ่อ กูรู
โอ้โฮ กูรูเยอะมากเลยค่ะ
ผู้ใหญ่หลายท่านมากใช่ไหมคะ เดี๋ยวอาจจะขอสไลด์อีกภาพหนึ่งนะคะ จะได้เห็นว่ามีวิทยากรจากหลากหลายที่เข้ามาให้ความรู้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในความรู้ทางด้านดิจิทัลค่ะ ก็คือให้น้องๆเขาเนี่ย
ค่ะ
โอ้โฮ เตรียมความพร้อม เตรียมทักษะให้เรียบร้อยค่ะอย่างที่เห็นเลยค่ะ
อาเนี่ย
ก็
ค่ะ
จะมีกูรู
ก็มีพี่ดาวน้อยนะคะท่าน
ใช่ค่ะ
สว ดาวน้อย ท่านก็เป็นเหมือนคุณแม่ จะเรียกคุณ แม่
ใช่ค่ะ เป็น
ผู้ที่ดูแลนะคะ บุกเบิกในการ เอ่อ ทำให้เกิด SEED Thailand ขึ้นมานะคะ แล้วก็วันนี้ท่านก็เป็นกำลังสำคัญ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในการที่จะสนับสนุนกิจกรรมต่างๆให้กับเยาวชนได้ เอ่อ มีโครงการดีๆต่อยอดออกไปนะคะ ค่ะ
ค่ะ ก็อย่างที่บอกเลยค่ะ ก็จะมีจากทางท่านดาวน้อยด้วยที่จะเป็นฝึกการเป็นเทรนเนอร์เลยค่ะอย่างเข้มข้น
ค่ะค่ะ
แล้วก็มีตัวแทนจากทางกระทรวงค่ะ ดีอี
อือฮึ
เอ่อ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมค่ะ
อ๋อค่ะ อันนี้ก็คือโครงการที่เราได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ต้อง ต้องบอกว่าอันนี้ต้องเป็นการขอบคุณอย่างที่สุดเลยนะคะ ที่ได้เห็นความสำคัญของกิจกรรมแล้วก็ได้สนับสนุนน้องๆนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็แล้วก็มีท่านอื่นๆเยอะแยะมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนจากทางกองทุน
มีเดป้า ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ มีเดป้าค่ะ มีกองทุนสื่อพัฒนาสื่ออย่างสร้างสรรค์และปลอดภัย
ค่ะ
รวมถึงมีจากบริษัทเอกชนชั้นนำ ไม่ว่าจะเป็น Google หรือว่าเป็นบริษัทอื่นๆค่ะ
ค่ะ
ที่จะมาให้ความรู้น้องๆตลอด สาม วันสอง
อือฮึ
คืนค่ะ แล้ว
เมื่อกี้ก็จะเห็นมีวิทยากรที่เป็นกลุ่มพวกเราที่เป็น
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นพี่ SEED Thailand นะคะอาจจะขออีกรูปหนึ่งจะได้แนะนำวิทยากรให้ครบนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ว่าเรามี เอ่อ การพัฒนา
ค่ะ
บุคลากรของ SEED ออกมา แล้วก็ทำให้วันนี้เราเห็นถึงกำลังสำคัญแล้วว่าน้องได้เติบโต
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้ช่วยงานได้เยอะมากนะคะ อย่างเมื่อกี้ที่เห็นจะมีก๊อตจิด้วย
มีก๊อตจิค่ะ แล้วก็มีส่วนตัวของน้ำเอง
อ่า ภาพ
แล้วก็มีของทางพี่แองจี้ค่ะ
ค่ะ เป็นภาพโปสเตอร์ที่เห็นวิทยากรนะคะ
ใช่ค่ะ ก็อย่างที่เห็น สาม ท่านค่ะ จะเป็นตัวแทนของทาง SEED Thailand ที่จะไป
ค่ะ
training น้องๆ แล้วก็จริงๆแล้วอย่างที่บอกว่า เอ่อ คุณก๊อตจิเองก็จะเป็นหัวเรือสำคัญในการจัดทำโครงการ Digital Youth Network ค่ะ Thailand สร้างเครือข่ายเยาวชนอาสาสมัครดิจิทัลค่ะแล้วก็
อือฮึ อือฮึ ค่ะค่ะ
อย่างน้ำเองก็จะไปให้ความรู้น้องๆ ทักษะในเรื่องของการเป็นผู้นำ การที่จะคิดสร้างสรรค์ทำอะไรเพื่อสังคม
อืม
เป็นเหมือนไปให้พลังเขา เป็น empower เขาค่ะ
อือฮึ วันนั้นก็จะมีโฆษก SEED อยู่หลายท่านด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใบเตยเองก็จะเหมือนเป็น idol น้องๆคนหนึ่งแหละที่ไปทำให้ดูว่าการเป็นโฆษกที่ดี คำว่า คำว่าที่ดีไม่จำเป็นต้องสวยอย่างเดียว แต่ว่าเก่งด้วยความพร้อมก็เรียกว่าสวยด้วยความสามารถอะนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นอันหนึ่งที่เราเห็นว่าโครงการนี้ได้ช่วยทำให้กลุ่มเยาวชนนะคะ โดยเฉพาะ เอ่อ น้องๆที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล เราต้องบอกว่าห่างไกล เพราะว่าในกรุงเทพเองเนี่ย การเข้าถึงหรือการรับรู้หรืออะไรเนี่ย เขาก็จะมีโอกาสมากกว่าคนอื่นนะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเด็กที่อยู่ในพื้นที่ภูมิภาคต่างจังหวัดเนี่ย การที่เขาจะได้เข้าถึงหรือการรับรู้เนี่ย มันก็อาจจะน้อยกว่า ดังนั้นตรงนี้เราก็ต้องเห็นนะคะ อันนี้ก็ที่ว่าภาคเหนือใช่ไหมคะอันนี้
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นกิจกรรม
ค่ะ
Digital Insight ค่ะ ก็จะเป็นรูปของพี่ๆค่ะจาก SEED Thailand หมดเลยค่ะ เป็นผลผลิตของ
ค่ะ
SEED Thailand ค่ะ
รุ่นแรกอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะ
รุ่นแรกใช่ค่ะ แล้วก็มาต่อยอดให้ความรู้กับน้องๆในรุ่นถัดๆไปด้วยค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
ซึ่งความรู้ตรงนี้เขาก็สามารถจะไปใช้ประโยชน์ได้ด้วย ในการที่เมื่อกี้ที่
ค่ะ
เอ่อ น้องน้ำพูดถึงก็คืองานที่จะนำไปใช้ในการสร้าง
ค่ะ
งานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะ หรือการเป็นการฝึกให้เขาได้มีความกล้าในการที่จะแสดงออก แล้วก็หลายๆอย่างนะคะในการฝึกเนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะต้องเรียนรู้ในเรื่องของ เอ่อ กรอบวิธีการในการนำเสนอการใช้คำพูด หรือว่าแม้แต่บุคลิกการแสดงการท่าทางต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือ content is the king หรือที่เรียกว่าเนื้อหาในการที่จะนำเสนอทำไงให้มันเป็นประโยชน์อย่างมากที่สุดกับคนดูค่ะ
ค่ะ
ก็อยากให้ทั้งสองท่านทิ้งท้ายฝากไว้กับเยาวชนที่เราเห็นแล้วว่าวันนี้เนี่ยอนาคตของประเทศชาติเนี่ยนะคะ ถ้าหากว่าเครือข่ายของ SEED Thailand ได้กระจายออกไปอย่างทั่วประเทศ แล้วก็ช่วยกันขับเคลื่อนประเทศไทยเนี่ย อนาคตของประเทศไทยก็คงจะมีความสดใสนะคะ แล้วก็มีความมั่นคงอย่างยั่งยืนแน่นอนค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับน้ำเองค่ะ ในฐานะที่เป็นประธานเยาวชน SEED Thailand ค่ะ ก็อยากจะฝากถึงน้องๆเยาวชนทั่วประเทศค่ะ ที่กำลังดู รายการนี้อยู่นะคะ ก็อาจจะฝากให้กับน้องๆค่ะว่าในวันนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยมีความพร้อมอย่างเต็มที่เลยทั้งทักษะความสามารถ แล้วก็ด้วยช่วงวัยที่มีทั้งอุดมการณ์ที่อยากจะทำอะไรต่างๆมากมายค่ะ แต่ในวันนี้เนี่ยสิ่งสำคัญอยากให้น้องๆมองถึงการทำเพื่อส่วนรวม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำเพื่อบ้านเกิดตัวเอง หรือว่าประเทศของตัวเองค่ะ ว่าในวันนี้น้องๆจะเป็นอนาคตของประเทศชาติของเรา เป็นคนรุ่นต่อไปที่จะมาพัฒนาประเทศชาติค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วประเทศชาติกำลังต้องการความสามารถน้องๆ แล้วก็กำลังต้องการกำลังสำคัญอย่างน้องๆเป็นอย่างยิ่งค่ะ ก็เลยอยากจะเชิญชวนให้น้องๆค่ะ ในวันนี้ถ้ามีโอกาสให้ลุกขึ้นมาทำกิจกรรม หรือว่าทำสิ่งอะไรต่างๆ ที่เราคิดว่าเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็ช่วยเหลือคนอื่น รวมถึงช่วยเหลือประเทศชาติได้ค่ะ ก็อยากจะฝากไว้ แล้วก็ถ้าสมมุติสนใจอยากที่จะเข้าร่วมกิจกรรมของทาง SEED Thailand หรือว่าอยากจะติดตามข่าวสารต่างๆค่ะ SEED Thailand เรามีกิจกรรมต่อเนื่องเยอะแยะมากมายค่ะ อาจจะฝากติดตามไว้ที่ทางเพจ Facebook ค่ะ SEED Thailand ค่ะ ก็ให้น้องๆติดตามข่าวสารได้เลยค่ะ
ค่ะ ก็ Seed S W E D Seed นะคะ แล้วก็ Thailand ก็คลิกเข้าไปก็เสิร์ชหาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ใบเตยล่ะคะ มีทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะฝากน้องๆนะคะ เตยเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนค่ะ มีความชอบแล้วก็มีความสามารถในตัวเองค่ะ แล้วก็อยากจะให้น้องๆทุกคนนะคะ แสดงศักยภาพตรงนั้นออกมาให้ได้มากที่สุดค่ะ เพื่อที่จะพัฒนาประเทศของเราเนี่ยให้เกิดความยั่งยืน แล้วก็เกิดประสิทธิภาพต่อไปนะคะ แล้วก็อยากจะเมื่อกี้ฝาก Facebook ไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เชื่อว่าน้องๆหลายๆคนอาจจะมี Instagram นะคะ สามารถเข้าไปดูคอนเทนต์นะคะ หรือว่าข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ SEED Thailand ได้ที่ Instagram นะคะ Seed แล้วก็ underscore Thailand ค่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะ นั่นก็คือ SEED Thailand นะคะ เยาวชนต้นแบบที่จะเป็นต้นกล้าของประเทศไทยนะคะ ที่เราเห็นว่าโครงการดีๆนะคะ อย่าง SEED Thailand ที่เป็น เอ่อ เยาวชนอาสา Digital นะคะ เพราะวันนี้เราต้องยอมรับว่าโลกเปลี่ยนนะคะ เมื่อการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนี่ย โลกสมัยใหม่ในยุคดิจิทัลเนี่ย เราก็จะต้องพร้อมกับการรับมือในเรื่องนี้ด้วยนะคะ และวันนี้โครงการดีๆที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ ธันวา Digital Youth Network Thailand เราก็คงจะได้นำเอาเรื่องราวตรงนี้นะคะ มานำเสนอให้ท่านผู้ชม แล้วก็ให้น้องๆเยาวชนได้ติดตามความสำเร็จของ ห้าสิบ คนนะคะ ว่าได้มีการฝึกแล้วเนี่ย จะไปต่อยอดในการที่จะมาเป็นพี่เลี้ยงเป็นโค้ชให้กับพวกเราเยาวชนในเอ่อพื้นที่ภูมิภาคนะคะ อย่างที่น้องน้ำได้เน้นย้ำว่าอยากให้มีการทำงานเพื่อส่วนรวมเพื่อบ้านเกิดนะคะ สังคมแล้วก็ประเทศชาติของเรานะคะ ก็วันนี้ต้องขอบคุณนะคะ ทั้งสองคนเลยนะคะ ทั้งน้องน้ำแล้วก็น้องใบเตยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ที่วันนี้เราทำให้รายการรักเมืองไทยมีความรู้สึกสดชื่นกับสิ่งดีๆที่เยาวชนกำลังช่วยกันขับเคลื่อนประเทศไทยค่ะ วันนี้ดิฉัน ดร.ธัญญา พงศิริ และก็น้องๆสองท่านลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ